ก็เนื่องจากที่คุณลุงโฉลกเป็นคุณพ่อของอาจารย์ตั๊มนะคะ อาจารย์ตั๊มพิริยะสัมพันธารักษ์ก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนเช่นกันนะคะเลยอยากจะถาม Secret นิดนึงว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยอาจารย์ตั๊มเนี่ยเป็นยังไงบ้างดื้อซนเป็นเด็กเรียนหรือว่ายังไงแล้วก็คุณลุงโฉลกมีเทคนิคการเลี้ยงลูกอย่างไรคะ
<chuckles>
<chuckles>
ลุงไม่มีอะไรมากอะครับเขาก็มีบุญมาเกิดเป็นลูกลุง
อืม
คนไม่มีบุญก็มาไม่ได้ถูกไหม
<chuckles> ค่ะ
เขาก็มีบุญพอดีของเขาที่จะมาเป็นลูก มันพอดีกันนะพอดีกัน ถ้าพ่อเป็นโจรลูกมันก็เป็นโจรมาด้วยกันใช่ไหม พ่อเป็นคน รู้เรื่องเงี้ยลูกมันก็รู้เรื่องมาด้วยกัน แล้วต่อมาเขาก็โตขึ้นในตัวเขาเอง ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีการชักจูงบังคับอะไรเลย อย่างเช่นการเรียนเนี่ยก็บอกเรียนไปนะลูกตามสบาย ยังไงก็ได้ จะไปเรียนพิเศษบอกไม่ต้องอะไปเล่นดีกว่า เพราะเราไม่จำเป็นต้องเรียนเก่ง นะ เขาก็มีชีวิตสบายๆของเขานะ เขาก็เรียนจนจบเนี่ยใช่ไหมแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์อยู่หลายปีนะแล้วก็ประสบความสำเร็จ
อืม
คนเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรมันเป็นเพราะกรรม มันไม่ใช่เพราะพ่อแม่บอกให้เป็นหรอกครับ เป็นเพราะกรรม เมื่อเขาทำกรรมมาอย่างนี้เขาก็เป็นอย่างนี้ เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก เราเพียงแต่เตรียมฐานให้เขาเท่านั้นเอง ให้เขาได้โตขึ้นบนฐานของอันนี้ ฐานของอะไรบนความสุขนะ ได้มีเงินมากมีความสุขไหมไม่เกี่ยว มันต้องมีความสุขก่อนมากหรือน้อยก็สุขเท่านั้น ฐานของความสุขมาจากอะไรก็มาจาก ศีลธรรม นะ เราก็เป็นครอบครัว รักษาศีลแล้วก็ทำบุญ ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติกรรมฐานอยู่เขาโตขึ้นมาเขาก็เห็นพระเห็นอะไรอยู่เรื่อยๆมา ในห้องทำงานลุงเนี่ยอย่างข้างหลังเนี่ยมองเห็นไหมมีพุทธรูปตั้งเห็นไหม
สาธุค่ะ
เห็นนะมีนะมีทั้งบ้านนะตามที่ต่างๆจะออกจากบ้านก็ไหว้พระมาถึงก็ไหว้พระเลยเขาชินของเขาอะ พอเขาแยกไปมีบ้านใหม่ของเขานะฮะก็เอาพระไปตั้งให้อะไรพวกนั้น
อืม
แล้วเมื่อฐานของศีลธรรมมันมีแล้วเนี่ยก็มีความสุข พอมีความสุขปั๊บเขามีเงิน100เขาก็สุข <chuckles> 100มีล้านหนึ่งเขาก็สุขล้านหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่มีฐานที่ดีนะมี100ก็ ข้นแค้นทำไมกูมีน้อย มีล้านหนึ่งก็ กูจะเอา2 ล้านมีแต่ความทุกข์เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็ลุงไม่ได้เลี้ยงอะไรเป็นพิเศษหรอกครับคือสร้างฐานให้เขา แล้วเขาเป็นไปตามกรรมของเขา ที่พาเขามานะฮะเราก็เพียงแต่ประคอง
อืม
อย่าให้กรรมตัดรอนมันมามีผล คือถ้าสมมุติว่าไปคบเพื่อนกินเหล้าเมายาก็คงจะห้าม แต่นี้เขาก็ไม่มีไม่ไปก็เลยไม่ต้องห้าม <chuckles> นะก็คอยประคองแค่นี้แหละครับไม่มีอะไร นะ
ค่ะ
ส่วนความเก่งของเขานี่ส่วนมากความเก่งของคนนี่ได้มาจากแม่นะไม่ใช่จากพ่อ
อืม
นะลูกเนี่ยจะเก่งไม่เก่งโง่หรือฉลาดมาจากแม่นะครับ นะไม่ใช่ไม่ได้มาจากพ่อนะ
เหรอคะ
จากพ่อนี่อาจจะได้รูปร่างสรีระมาบ้าง นะฮะแต่ว่าความเก่งปัญญาเนี่ยมาจากแม่นะเขาก็ได้ปัญญาจากแม่เขา เออก็โอเคโชคดีไป <chuckles>
ค่ะ